ทุกคนเลยนะคะ วันนี้คือช่อง IFIRST Channel เลยนะคะทุกคน
โอเคครับนี้ ก็จบแล้ว กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน2
วันนี้นะคะเราก็จะ
นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ
มาทำ vlog ตอนเที่ยงนะคะทุกคน
ก่อนจากไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็ฝากแชร์กด
เรากินข้าวไปแล้วนะคะแล้วก็เลยไปซื้อน้ำนะคะทุกคนก็จะไปซื้อน้ำขนมมากินเนี่ยนะคะทุกคน
ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ใน
ก็เป็นยังไงก็ไปดูคลิปกันเลย
ชาติ
แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย
ครับนี่ให้ผมกับช่องไอบอลนี่นะครับที่จะเป็น
นี่นะคะเตรียมเงินมาแล้วนะคะ
reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน2ใน
เดี๋ยว
EP ที่4นั่นเอง
ก็จะไปขึ้นรถกันเลยนะคะทุกคนก็จะเป็นรถจักรยานนะคะทุกคน ถ้าถ่ายย้อนแสงทำไม เราขึ้นรถจักรยานกันนะคะทุกคนเธอทำ เดี๋ยวขอปั่นไปเลยนะคะอย่าคว้าไปร้านค้ากันเลยนะคะ พอถึงแล้วก็ทุกคนก็ จะไปซื้อของเลยขอเวลาไปซื้อของแป๊บนึงนะคะ ได้ของมาแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นของเล่นนะคะ แล้วก็น้ำแข็งถุงหนึ่งนะคะทุกคนนี่ นะคะ แล้วก็น้ำแข็งถุงหนึ่งเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลย เราอาจจะไม่ได้ไปถ่ายตรงนู้นนะคะ ทุกคนก็เพราะว่าแบบ ไฟก็แบบจะติดๆดับๆเนาะก็ มาถ่ายตรงนี้แทนเนาะก็จะทำน้ำมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำแป๊บซี่นะคะแป๊บซี่ใส่น้ำแข็งค่ะ นี่อันนี้แก้วจากเซเว่นเลยนะคะ เป็นหลอดไม่ขึ้นอ่ะ ขอหลอดก่อนนะ
กดตัวแรงอันนี้อยากจะแพ้มาตายเลยนะ
นี่นะคะ อร่อยมาก ก็แบบซ่ามากเลยนะทุกคน แล้วก็มีอันนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน ก็มีของเล่นอีกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวของเล่นกันนะคะทุกคนว่าของเล่นจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยว ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Dreamers never die, so come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.